สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อ่ะนะครับคลิปนี้ก็ จะมาตั้งวงกบนะใช่ไหมวงกบนะครับผม เพื่อที่จะทำทางออกสองทางนะครับผม ทางนี้ก็มีทางหน้าก็มีนะครับทางข้างก็มีนะครับ เอฟ ซี อ่ะเป็นวงกบไม้นะครับผม เอฟ ซี บ่าวไทโส้สวัสดีครับ อ่ะนี่คือวงกบ เอฟ ซี เดี๋ยวผมตอกหลักเป๊กก่อน เป๊ก ตอกเป๊กก่อน อันนี้ เอาไว้ค้ำ สุดแข็งสุดแข็งนะครับผม จะเคยวิชามัน นี่ตอกใส่ต้นไม้เลยจบ นะครับผมพี่ ไม่ต้องเรื่องมากง่ายง่าย ตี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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ง่ายกว่าบ่าวไทโส้ไม่มีแล้ว เป็นไทยเนี่ย นะครับผม ตวิชามาน บ่าวไทโส้ชอบวิชามาน วิชามานเยอะ ไอ้สิ วิชามานต้องห่วงเยอะๆนะครับไอ้สิ เรามีวิชามาน ดูตัวไหนที่สมควรเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ ในไม่ไม่สมควรก็จะเอาไปใช้ไอ้สิ เสียหาย เออ บอกไว้ก่อน เอา บอกไว้ก่อนครับเตือนไว้ก่อน ต้อง มาดูความเพลิดเพลินดิ ดูความเพลิดเพลินนะครับผม นี่ผมขึงเชือกเลยขึงเชือกได้สองเส้นนะครับบนล่างนะ เอฟ ซี ขึงเชือกสองเส้นบนล่างครับผม อ่า เดี๋ยวไปตอก ไปต้นนี้ก่อนต้นไม้ก่อน ขึ้นได้ล็อกเลยนะครับผม บางเรื่องก็จะเอาน้ำยามาใช้นะครับผมเสียหาย เอฟ ซี เตือนไว้ก่อน วิชามาน จำมัน จำมัน โอเค เอา มาเดี๋ยวตั้ง นี่เลย โอ้ยปูก็มีตัวงอ ตัวใหม่เนาะตัวใหม่เนาะ เดี๋ยว ก็ อัปเดตงานห้องครัวนะครับผม เอฟ ซี ห้องครัวหลังใหม่ นะครับผม ใช้อะไรกว่าเดิม หาตะปูก็เอฟตะปู มีตัวงอๆนะครับผม มา เอฟ ซี ต่อครับต่อต่อ โอ้มาดอก ไอ้บ่ได้บ่ฮู้ เอิ้นมาเป็นผู้
เริ่มต้องจ่องตุ้งต้องจ่องอย่างไหน rồi
ฮะ
cái này là bàn tùng này rồi
โดกพูดเลยไม่พูดโดกเลย ไม่พูดโดกดีวะ นี่ตามระบบนะ
nó cho xong cái này là mấy gì
ที่ที่ตรงดิ มันเยอะ อย่าถามว่า เฮ้ย ไปแล้วนี่ อย่ามา อย่ามาตายแล้ว
Rồi lắc với má tôi đủ rồi bùn
นั่นตรงไหนนั่นตรงไหน
ờ tôi cho nhà này thì là ta nhà này à
นี่นี่ตรงนี่ตรงอันนี้ไม่เสีย
ờ này này xong thằng này cho xong thằng này rồi
ใช่ไหม ใช่ไหม
tôi mà tăng lấy rồi tủ là
เก็บต้องเราเจ้าเลยเราเจ้าเลยเนี่ยนี่นี่นี่ตรงไหนเลย
เอา ตรงมันตรงให้กาปุ๊บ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 ดันบ่บีบ่
คิดว่าเนี่ยปุ๊บปุ๊บเลยเนี่ยไม่จ้ะ คนเจ๊
เออเรื่องงานมันจะมีตู
เอากำลังปรึกษาประตูเนี่ยเอฟซี
กูจะสั่งตัวไหนได้กูจะตรงไหน
ใช่ไหม ใช่ไหม
ในซุ่มตรงเป็นตาเจ้าให้นั่นแหละ ก็ต้องมีผู้
ล่าสุดนี่เปลี่ยนข้างเลยเปลี่ยนด้านเอา เปลี่ยนด้านมากบอย่ามาฝั่งนี้นะ
เออ อย่าอย่า
อย่าไปให้อยู่ฝั่งนี้
ลาตัวลาตัวอยู่ตู้
ไม่อยากอยากอยากเอาเดียว
เออ ตู้ไม่ได้จำเป็นตัวนี้แต่ตู้ใหญ่นะมันจะเป็นต้องเปิดหรอก เออ
อย่าข้างนะอย่าข้างครับ
ไหนต้องจบตัวไหนให้พูดถึงคนตาจะต้องวัดไหนนะไม่จำเป็นต้องเป ไหนตามอยู่เรียกใครจะพูด
อย่าข้างโดนโดนโดน
เออใหญ่รถ
เรายากเราช่างเสีย เอา อ่านี่ ยากสั่ง ยากสั่งเหรอ เด็กถอย เด็กเด็กถอย เด็กถอยเอ๊
มาจะไม่พูดแล้วนะดูอยู่อยู่
ย้ายด่วน
เอออยู่ใส่กลางเลยนะกลางกับพึ่งเลยเอ้ย
เอาเลย
เออกี่แหละเออนี่แหละ
กลางเหรอ เอาถึงกลางอีก
กลางนี้ครึ่งกลางเลยกี่
เฮ้ย
นี่นี่เออนี่อย่า
เอาถึงกลางกลางเอา
ไม่อยาก
เอาถึงกลางถึงกลางห้อง
ไม่อยากพูดแล้วนะเอฟซี ยายยายนอนดูอยู่
เอากลางกลางใหญ่
แต่ทำประตูอะไรทางโน้นใครจะเอาไปทำอะไรทางโน้นน่ะ
อ้าวอยู่ข้างสวยอยู่กลางมันสวยแล้ว
อย่าเออ
เอากลางอย่ากลางเลยกลางแล้ว
อุตส่าห์ดูนะจะไม่พูดเลยนะ
อยู่กลางแล้ว วัดวัดวัดกลาง วัดอะไรเนี่ย หกสิบ
น้องพูดมันจะไม่ให้กับทางนี้ธุระทางโน้นเราพูดกับเอิญเราพูดพูดพูดดี
ไม่หกสิบโอ้เจ๊ผม
ตอนแรกเราพูดอาซาอยู่แล้วตรงนี้
หกสิบ ดูเท่าไหร่ดู
ไอ้เราจะไม่เห็น
ดูแปดสิบห้าแปดสิบเจ็ด
ดูอยู่ไหม เออไม่ครึ่งเลยกี่
แปดสิบเจ็ดสี่สิบสองสี่สามครึ่ง สี่สามครึ่ง สี่สามครึ่งเอา สี่สามครึ่งเอาสี่สามครึ่ง
เออกี่แหละ
เอา เอาอย่างเงี้ย เอาใหญ่ นะ
อืมก็เอาพูดเลยเดียว
อยากเลย อยากสั่ง เอออยากสั่ง
อันนี้ให้ช่วยพูดอะไรให้อาสาแม่พูดจะเป็นอยู่แล้วไหน
อยากสั่ง อยากสั่ง ปล่อยตัว ตาลายมันนะ เอา บ้า ฮึบ
ดูไหม
ปอหลักเลย หลัก หลักก็อยู่หลักไง บนล่าง เดี๋ยว
ตึงอยู่กันตึงถอย ถอยอีกเอ้ย เออนี่แหละเอาเลย
เออ
เอาเอาเรื่องเพิ่งงานมือเอ้ย
ต่อกัน ต่อกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว จำอยู่เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
ถอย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  ถอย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  เออ
ได้
น้องมันอยู่ไปเลยเอาไปกินนะ เอาเลย
โอเค
พอแล้ว
ล็อกก่อนล็อกก่อน ดูกันก่อน เออ กลางแล้วกลางแล้วครับผม
เอาใช่ละนอนดูทำอะไรล่ะ ยังไม่ทานนอนโทรทัศน์เอาทำอะไรนอนดู
มันคือ วงกบคือ บริษัทวะ คุณตาคุณตาทำวงกบนี่ฝีมือคุณตาครับผม โอ้แม่มาถึงก็บอกว่าจะจ้างไหม รับรับจ้างเปล่าไม่รับไม่รับครับผม ให้รับค่าแรงหนักนะครับ เอฟ ซี ตามกบร้อยนะครับผมเดี๋ยวก็กบล็อกขึ้นมาเลยนะครับผม เอฟ ซี อ่าเจ๋วนะสวยวะคัดพัดวะ วิธีการตั้งวงกบนะเชือกบนล่างก็จบนะ เอฟ ซี ดูตัวแนวก่อน ซื้อที่นิ่งนะครับผมนะขอบ งาม เอฟ ซี รอครับสวัสดีครับ